ก็สรุปหลังเกมนะครับเป็นทางด้านของออร์แลนโดวาคิรีครับพ่ายแพ้ให้กับทีมอินดี้ไปนะครับก็สองต่อสามเซตนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเล่นที่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย จริงๆแล้วทีมออร์แลนโดก็เล่นโอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าแอบเสียดายนิดนึงนะครับวันนี้ที่พ่ายแพ้ให้ทีมอินดี้ไป แล้วก็วันนี้เราต้องเอาใจช่วยทางฝั่งของกัปตันพู่สักนิดนึงครับเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณต้นขานะครับเราเห็นกัปตันพู่เนี่ยออกไปพักในช่วงเซตที่สี่ก็เรียกว่าประมาณนึงเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าทีมออร์แลนโดเนี่ยก็ยุบไปพอสมควรเมื่อขาดกัปตันพู่นะครับเราคงจะใช้คำว่า ขาดผู้เหมือนขาดใจคำนี้ก็คงใช้ได้นะครับเพราะว่ามันยุบไปจริงๆเพื่อนๆในลักษณะวิธีการเล่นนะครับถามว่ามือเซตคนที่มาแทนนะครับตอนที่กัปตันพู่เจ็บนะครับอย่างเชฟมาสเตอร์เนี่ยทำได้ดีไหมโอ๊กว่าเขาก็ทำได้ดีประมาณนึงนะครับก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับเพียงแต่ว่าตอนกัปตันพู่อยู่เนี่ยแพ้วพราวจริงๆนะครับก็ถือว่าการเสริมมือเซตมาเนี่ยในมุมมองโอ๊กเนี่ยเขาถือว่าเสริมได้ดีนะ เพราะว่ามันก็มีการ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันกัปตันพู่ก็จะได้ไม่ล้ามากนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าอาจจะต้องมีการปรับในเรื่องของจังหวะอะไรแบบนี้เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างเชฟมาสเตอร์เนี่ยโอ๊กว่าเขาก็เซตดีในระดับหนึ่งแต่ว่าจังหวะ tempo วิธีการเซตเนี่ยอาจจะไม่ได้รวดเร็วเท่ากับตันพู่อะไรแบบนี้นะครับในเรื่องของการเข้าจังหวะกับเพื่อนๆร่วมทีมเนี่ยก็อาจจะต้องให้เวลานิดนึงนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยโอ๊กมองว่า เราแพ้โอเคก็ก็เข้าใจได้นะครับแพ้แพ้ใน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 ครั้งนี้เนี่ยแต่ว่าสิ่งที่โอ๊กมองว่าเราก็เบาใจได้อย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวของกัปตันพู่พพันธ์เกิดปาดเนี่ยอย่างน้อยลงเล่นในเซตที่ห้าได้นะครับคือถ้าเซตที่สี่ถูกเปลี่ยนตัวออกไป แล้วเซตที่ห้าเนี่ยไม่สามารถที่จะลงเล่นได้เนี่ยอันนี้โอ๊กว่าเราเนี่ยน่าจะ น่าจะเครียดพอสมควร <laughs> นะครับแต่มันกลับกลายเป็นว่ากัปตันพู่สามารถลงเล่นได้ในเซตที่ห้าโอเคแหละอาการบาดเจ็บน่าจะมีแหละเพื่อนๆคงจะปฏิเสธไม่ได้แต่ถามว่าจะถึงขั้นที่แบบว่าเจ็บหนักไหมเนี่ยณชั่วโมงนี้เท่าที่โอ๊กดูนะนี่ต้องบอกว่าเท่าที่โอ๊กดูนะ ไม่น่าจะเจ็บหนักขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องให้เวลาในการพักสักนิดนึงนะครับซึ่งการหยุดไปนะครับโอ๊กว่าน่าจะพักการแข่งขันได้ยาวพอสมควรนะครับหมายถึงว่า หลังจากแบบนี้ก็จะมีการหยุดพักไปยาวพอสมควรนะ ก็อย่างวันนี้แข่งขันกันเสร็จนะครับทีมออร์แลนโดเนี่ยจะไปแข่งขันกันอีกทีหนึ่งนู่นเลยครับเพื่อนๆวันที่หกนะครับวันที่หกเวลาหกโมงเช้าตามเวลาบ้านเรานะซึ่งก็ดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะมีเวลาพักสักประมาณ ห้าหก วันแถวๆนี้นะครับซึ่งก็โอเคถือว่าก็ได้พักเยอะพอสมควรนะครับตัวกัปตันพู่เองถึงเวลาวันนั้นเนี่ยโอ๊กว่าน่าจะ ฟิตน่าจะเขาเรียกว่าน่าจะพร้อมมากๆแล้วในมุมมองของโอ๊คเลยครับซึ่งถามว่า เกมวันนี้เนี่ยมันก็พิสูจน์ได้เห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าทีมออร์แลนโดที่ไม่มีกัปตันพู่ยืนอยู่เนี่ยโอ้โหก็ยุบอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊คมองว่าก็อาจจะต้องลุ้นนะครับให้กัปตันพู่หายจากการบาดเจ็บ เร็วๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็อาจจะไม่หนักขอให้ไม่หนักขอให้ไม่หนักแล้วกันนะครับแล้วก็ถามว่าการเสริมมือเซตอย่างชาร์ปมาสเตอร์ลงมาเล่นเนี่ยว่าก็โอเคนะเพื่อนๆมันได้สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันแหละเพียงแต่ว่าแท็กติกของของออร์แลนโดเนี่ยเขาจะเป็นประมาณนี้ครับให้กัปตันพู่เล่นไปจนไปปลายเซตและสักประมาณแต้มที่ สิบไปปลายหรืออาจจะยี่สิบอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการเปลี่ยนชาร์ปมาสเตอร์ลงมาเล่นซึ่งก็โอเคนะครับช่วงปลาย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 เซตเนี่ยมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันดีมากๆในมุมมองโอ๊กนะเพียงแต่ว่าวันนี้เซตที่สี่กัปตันพู่เหมือนกับว่าเจ็บหนักจริงๆนะครับที่โอ๊กเห็นว่าเข้ามีการไปปฐมพยาบาลกันแล้วก็จังหวะกัปตันพู่เดินในในจังหวะที่ ปฐมพยาบาลเสร็จแล้วอาจจะมีกระเพกกระเพกบ้างอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นจุดที่โอ๊กมองว่า น่าเห็นใจกัปตันพู่มากๆเพราะว่าถ้าเรามองในรายละเอียดเกมกันจริงๆนะครับตัวของกัปตันพู่เนี่ยช่วยทุกอย่างกันเพื่อนคือบอลขุดเนี่ยขุดบ่อยมากนะครับแล้วก็วิ่งไปเซตวิ่งไปโอ้โหเรียกว่าวิ่งทั่วสนามนะครับก็ก็ต้องยอมรับว่ากัปตันพู่มีความสำคัญกับทีมจริงๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเกมวันนี้ถึงแม้จะแพ้ไปเนี่ยแต่โอ๊กมองว่าถ้ากัปตันพู่ ยืนเต็มๆเกมได้ว่าเกมนี้อาจจะไม่แพ้แต่ว่า ด้วยด้วยด้วยอาการบาดเจ็บด้วยอะไรแบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วกัปตันพู่เองก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าคือก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้นะครับกัปตันพู่ก็ยืนเซตคนเดียวมาแทบจะตลอดเลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของอาการล้าในเรื่องของการบาดเจ็บเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายอันนี้เป็นเป็นเป็นของทุกคนแล้วก็เป็นของทุกลีกอยู่แล้วที่จะเกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊คมองว่าการได้มือเซตเข้ามาช่วยสับเปลี่ยนเนี่ยในอนาคตจะแบ่งเบาภาระกัปตันพู่ได้มากแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าตัวของกัปตันพู่มีส่วนมากๆครับ กับ ทีม ออร์แลนโดขาดผู้เหมือนขาดใจคำนี้ไม่เกินจริงครับก็เป็นกำลังใจให้กัปตันพู่ครับขอให้หายจากการบาดเจ็บเร็วๆซึ่งดูจากตรงนี้แล้วขอให้ไม่หนักแล้วก็โอ๊คว่าไม่น่าจะหนักด้วยนะครับมีเวลาพักสักประมาณ ห้าหก วันน่าจะกลับมาได้นะครับเป็นกำลังใจให้กัปตันพู่เนาะนะครับหายจากการบาดเจ็บกลับมาเร็วๆส่วนวันนี้ คนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดนะครับในทีมของเราเนี่ยเป็นทางด้านของเชวอนนะครับทำไปยี่สิบแต้มนะครับแล้วก็เบอร์คัมบี้สิบเก้าแต้ม นะครับแล้วก็ มีทางด้านของวานเดอร์ไวเนี่ยสิบเอ็ดบราวน์สิบเอ็ดนะครับไว้สามแล้วก็ฟอสเตอร์ห้ ห้า อ่ะแล้วก็มีทางด้านเซฟมาเตอร์เนี่ยทำได้หนึ่งนะครับแล้วก็โกรเต้ทำได้สองแต้มนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับส่วนทางฝั่งของโคลัมบัสฟิลลี่ครับโอ้โหต้องบอกว่าสู้แอตแลนตาลำบากเหลือเกินครับแพ้ไปศูนย์ต่อสามเซตนะครับก็เป็นกำลังใจให้เจเจด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กัปตันพู่ด้วยนะครับอ้าววันนี้ก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเนื้อหาใจความทั้งหมดที่โอ๊ก นำมาฝากเพื่อนๆนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้กัปตันพู่เป็นกำลังใจให้เจเจแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่อยู่เชียร์กันไปยาวๆนะครับ Oaker ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ